เหรียญพระแก้วมรกตเหรียญนี้นะคะ ถือว่าเป็นเหรียญที่มีการแกะพิมพ์ได้คมชัดคล้ายองค์พระแก้วมรกตพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของไทย องค์จริงที่ประดิษฐานอยู่ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวังเป็นอย่างมากค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง amuletpura อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องเรามี เหรียญพระแก้วมรกตจัดสร้างครบรอบ 30 ปี ธนาคารศรีนคร และที่สำคัญค่ะ หลวงปู่ดู่และหลวงปู่โต๊ะท่านได้ร่วมปลุกเสกเหรียญนี้มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปคนนี้ด้วยนะคะ เหรียญพระแก้วมรกตเหรียญนี้นะคะ สร้างขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ 30 ปีของธนาคารศรีนคร จัดสร้างเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2523 ถือเป็นเหรียญที่มีการแกะพิมพ์ได้คมชัดคล้ายองค์พระแก้วมรกต พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของไทยองค์จริง ที่ประดิษฐานอยู่ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวังเป็นอย่างมาก รวมไปถึงความปราณีตและเอกลักษณ์อันอ่อนช้อย เนื้อที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นเนื้อทองแดงค่ะ ด้านหน้าของเหรียญนะคะ จะเป็นองค์พระแก้วมรกต และมีอักษรเขียนไว้ว่า พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แก้วมรกต ขนาดของเหรียญนะคะ จะมีความกว้าง 2.5 เซนติเมตร ความสูงประมาณ 3.5 เซนติเมตรค่ะ มาชมด้านหลังของเหรียญกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านหลังของเหรียญค่ะ จะมีรูปยันอักขระคำว่า อสังวิสุโล ปุสะภุพะ ปรากฏอยู่ ซึ่งเป็นอักขระชุดเดียวกันกับที่เขียนในเหรียญของหลวงพ่อเดิม ทั้งสองชุด ทั้งเดินหน้าและถอยหลัง เพิ่มความเข้มขลังแบบทวีคูณเข้าไปอีกค่ะ และยังมีอักษรเขียนไว้นะคะว่า อนุสรณ์ครบรอบ 30 ปี ธนาคารศรีนคร 21 สิงหาคม 2523 เหรียญพระแก้วมรกตเหรียญนี้นะคะ นอกจากจะงดงามด้วยพุทธศิลป์พร้อมทั้งพุทธคุณจากอักขระยันต์แล้ว พระเกจิอาจารย์ที่มาร่วมปลุกเสก นอกเหนือจากหลวงปู่ดู่และหลวงปู่โต๊ะ ยังมีพระเกจิคณาจารย์ในสมัยนั้น ก็คือปี 2523 มาร่วมปลุกเสกอีกมากมายค่ะ อาทิ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงปู่ดุลวัดบูรพาราม หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม หลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการาม หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิม หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่อมีวัดมารวิชัย และยังมีพระเกจิอีกมากมายหลายรูปมาร่วมปลุกเสกค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของเหรียญพระแก้วมรกต เหรียญที่มีการแกะพิมพ์ได้คมชัดคล้ายกับองค์พระแก้วมรกตองค์จริง ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง สร้างขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ 30 ปี ของธนาคารศรีนคร เมื่อปี 2523 เนื้อทองแดง ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ค่ะ ถ้าหากว่าชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคล พระเครื่อง เครื่องรางและของขลังแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ และกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยค่ะ ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ และคลิปนี้ดีมีประโยชน์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ และสำหรับท่านที่กดติดตามกันแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ